หายแล้วอะ น้ำท่วมครับน้ำท่วม กำลังช่วยเหลือคนอยู่ครับตอนนี้ น้ำท่วมตั้งแต่ปางมหันลงมาถึง บ้านนาโตแล้วก็อันนี้ บ้านเล่าดิวครับหมู่14ตำบลแม่สลองในครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น อย่าเดียอย่าเดีย ระวังมือนะระวังมือระวังมือ เอามือออกเอามือออก ระวังมือระวังมือ ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วเอามือออก
จับไว้จับไว้จับไว้ จับไว้แน่ๆ
จับดีๆเนอะ ข้างบนมีอ่างไหม นายกนี่ถนนของใคร
วันนี้ได้เข้ามาดูในพื้นที่จริงๆอ่ะในจังหวัดเชียงรายมีหลายพื้นที่มากนะแต่ที่นี่ถ้าที่ทราบรายงานในเบื้องต้นจากทางไลน์เขาถ่ายรูปไปดูเนี่ยผมก็ต้องรีบมาดูนิดนึง เพราะว่าเป็นน้ำป่าที่ไหลมาจากเทือกเขา เชื่อมต่อดอยตุงนะครับเป็นเทือกดอยตุงหลังห้วยผ่านห้วยแล้งมาแล้วก็เป็นก้อนน้ำมือมาเข้ามานะครับ วันนี้การช่วยเหลือเนี่ยทางอบต.โป่งงามโดยท่านนายกแดนชัยนะครับซึ่งก็มาในพื้นที่แล้วท่านนายอำเภอนะครับมีทางชกม.3นะครับแล้วก็หน่วยงานหลายๆหน่วยงานทางกรมน.มานะครับ เบื้องต้นดูแลคนก่อนอันดับแรกครับ คนจะต้องมีอาหารการกินนะท่านนายกก็เตรียมอาหารเข้ากล่องมาแล้วเพราะว่า เวลาที่ประสบเหตุเนี่ยคงไม่มีเวลาไปทำกับข้าวอาหารการกินคงจะยากต้องทำอาหารปรุงสำเร็จในมื้อสองมื้อที่ตรงนี้ก่อน ในมื้อต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องการที่จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งที่จะมาช่วยโดยศักยภาพของท้องถิ่นขณะเดียวกันท่านนายอำเภอก็จะรวบรวม ความช่วยเหลือที่เกินความสามารถของท้องถิ่นนะครับส่งไปยังจังหวัดจังหวัดก็จะใช้ เงินทดลองได้การในอำนาจของผู้ว่าซึ่งมีอยู่ทางปภ.เขาดูแลอยู่ตรงนี้นะครับก็จะดูแลเต็มที่ สิ่งปลูกสร้างถนนหนทางก็จะตรวจสอบดูว่าใครดูแลอยู่ถนนเนี่ยทราบว่าเป็นของทางหลวงชนบทซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทางผอ.ทางหลวงชนบทเข้ามาซ่อมแซมดูแลนะครับส่วนการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยก็ผมตรวจสอบกับทางอุตุแล้วบอกว่าเป็นกลุ่มเมฆที่ปกคลุมอยู่ภาคเหนือไม่ได้เกิดจากพายุใดๆนะครับเป็นกลุ่มเมฆแล้วบังเอิญก็เคลื่อนจากลาวเข้ามาแล้วก็ฝนตกบังเอิญตกในพื้นที่ ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะในพื้นที่ที่เป็นป่าเขาเนี่ยเป็นภูเขาเนี่ยใกล้เขานี่จะอันตรายมากๆเลยเพราะน้ำตกบนเขามันจะไหลมาจากที่ต่ำแล้วสะสมเป็นมวลน้ำมหาศาลอย่างตรงเนี้ย นะ เมื่อกี้ผมไปดูแล้วมีบ้านเสียครับสหายทั้งหลังทั้งหลังก็หมายความว่ามันเข้าอยู่ไม่ได้เลย นะเข้ามาอยู่ไม่ได้เขาก็จัดพื้นที่ท่านนายอำเภอก็ประสานให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกเนี่ย หาพื้นที่พักพิงชั่วคราวอยู่ที่รู้สึกจะอยู่ที่วัดใช่ไหมครับ แล้วก็จัดอาหารการกินให้เขาดูแลแล้วก็เดี๋ยวก็จะฟื้นฟู ผมประสานในอุตุแล้วทราบว่าเดี๋ยวบ่ายๆนี้ฝนก็คงจะซาลง แล้วคิดว่าเดี๋ยวก็จะต้องฟื้นฟูกัน นะครับกำลังพลของทหารทางชกม.3ซึ่งเป็นกำลังพลที่ป้องกันชายแดนเนี่ยเขาก็จะมีการระดมมาส่วนหนึ่งเข้ามาช่วยทางอส.ทางชุดรักษาความปลอดภัยบ้านอาสาสมัครป้องกันภัยเรือนของท่านนายกอบต.เนี่ยทุกคนจะระดมมาช่วยนะครับอันนี้เป็นภาพที่เรา ระดมสภาพกำลังทั้งหลายทั้งมวลแต่ทั้งนั้นนี้ผมก็พยายามย้ำเตือนในเรื่องของ สถานการณ์โควิดนะครับจะได้ประมาทถึงแม้จะมีสถานการณ์ภัยคุกคามอะไรเข้ามาก็ต้องป้องกันตัวในเรื่องของแมสเป็นอันดับแรกที่จะต้องช่วยกันทุกฝ่าย นะครับ